สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ของดีอีสาน by Kruchok ครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ รายชื่อ 15 ผลไม้ที่ไม่ควรนำมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านผู้ฟังครับ การนำผลไม้มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตามความเชื่อที่ตกทอดกันมาตั้งแต่โบราณ จะต้องเลือกและคัดสรรผลไม้ในการไหว้เป็นอย่างดี ซึ่งส่วนใหญ่ จะเลือกจากชื่อ และความหมายของผลไม้นั้นๆ โดยเลือกผลไม้ที่ชื่อเป็นมงคล และก็มีความหมายดี แต่ในบทความนี้เราจะพาไปดูผลไม้ที่ไม่ควรนำมาเป็นของไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ว่าจะมีผลไม้อะไรบ้าง แล้วความหมายของผลไม้แต่ละชนิด ตามความเชื่อ จะมีความหมายว่าอย่างไร ไปดูพร้อมๆกันครับ รายชื่อผลไม้ที่ไม่ควรนำมาเป็นของไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้แก่ละมด ละมดนั้นนะครับมีความเชื่อกันว่าทำอะไรแล้ว มักไม่โดดเด่นปิดปิดซ่อนซ่อน มังคุด มังคุดมีความเชื่อกันว่าทำอะไรแล้วไม่ได้ดีเท่าที่ควร ไปไม่ถึงสุดมันกุดกุดด้วนด้วนไม่โดดเด่น พุทรา ถ้าบูชาด้วยพุทรามีความเชื่อกันว่า ทำอะไรแล้วดีในช่วงแรกๆช่วงหลังๆซาซา มะเฟือง มะเฟืองเป็นผลไม้ที่ห้ามมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะมีความเชื่อกันว่า ทำอะไรแล้วมักฝืดเคือง ไม่ อะไรก็อะไรสักอย่าง มะไฟ ถ้าใครก็ตามนะครับเอามะไฟไปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีความเชื่อกันว่า ทำอะไรแล้วมักต้องเร่งเร่งรีบรีบเหมือนไฟลนไม่มีคุณภาพ น้อยหน่า น้อยหน่านี่เป็นผลไม้นะครับที่มีความเชื่อกันว่า ทำอะไรแล้วมักมีปัญหาและอุปสรรค เล็กๆน้อยๆจุกจุกจิกจิกอยู่เสมอ ทำแล้วได้ผลเพียงน้อยนิด น้อยโหน่ง น้อยโหน่งนะครับ ถ้าใครเอาไปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อกันว่า จะมีความเชื่อกันว่าทำอะไรแล้วได้ผลสมบูรณ์เพียงน้อยนิด แล้วก็มีอุปสรรคปัญหาไม่สมบูรณ์แบบ มะตูม ใครก็ตามเอาผลของมะตูมนะครับ ไปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านว่า มีความเชื่อกันว่าทำอะไรแล้วจะไม่เจริญก้าวหน้า เช่นเดียวกับชื่อที่ตูมอยู่ตลอด ไม่ก้าวและไม่ได้ไกล มะขวิด โบราณกาลนะครับ เชื่อกันว่าห้ามบูชาด้วยมะขวิด มีความเชื่อกันว่าทำอะไรแล้วมักจะประสบปัญหาวัสดุอุปกรณ์ หรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ครบ ขาดโน่นขาดนี่เสมอ ลูกจาก มีความเชื่อกันว่าทำอะไรแล้วมักจะไม่ยั่งยืน ลูกพลับ ลูกพลับมีความเชื่อกันว่าทำอะไรแล้ว ผลงานต้องโดนเก็บใส่ลิ้นชัก ไม่ได้แสดงผลงานและไม่มีความก้าวหน้า ลูกท้อ ใครก็ตามที่บูชาด้วยลูกท้อท่านว่า จะเป็นบุคคลที่มีความเชื่อกันว่าทำอะไรแล้วก็ท้อแท้ เบื่อหน่าย และไม่มีกำลังใจ ระกำ ผลไม้ที่ห้ามมาบูชาอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือระกำ มีความเชื่อกันว่าทำอะไรแล้วมักจะไม่ประสบความสำเร็จ กระท้อน กระท้อนนะครับ เป็นผลไม้ที่มีความเชื่อกันว่า ถ้าบูชาแล้วจะทำอะไรแล้วสิ่งที่ดีที่ต้องการเผยแผ่ออกไป กลับสะท้อนมายังจุดเดิม ลางสาด ลางสาดเป็นผลไม้ที่มีความเชื่อกันว่า เป็นผลไม้ที่มียาง ทำอะไรแล้วมักจะมีเรื่องยุ่งวุ่นวาย และก็ยุ่งยากวุ่นวายอยู่เสมอ ท่านผู้ฟังครับ เมื่อทราบแล้วว่าผลไม้อะไรบ้างที่ไม่ควรนำมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นเวลาซื้อผลไม้ก็อย่าลืมตรวจเช็คกันด้วยนะครับว่า ผลไม้ที่คุณซื้อมามีรายชื่ออยู่ในผลไม้ที่ไม่ควรนำมาเป็นของไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า ทั้งนี้เพื่ออะไรครับ เพื่อความสบายใจของคนที่ซื้อผลไม้มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง ท่านผู้ฟังครับ เบื้องต้นผมได้นำเรียนในเรื่องของ 15 ผลไม้นะครับ ที่ห้ามนำมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทีนี้เราไปฟังในเรื่องของผลไม้นะครับ ที่ควรนำมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมีอะไรบ้างนั้น ไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ เรียกว่า 9 ผลไม้มงคล ผลไม้มงคลที่ผมจะได้นำเรียนต่อไปนี้นะครับ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล ท่านว่าให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ เพราะผลไม้ 9 อย่างที่ผมจะได้นำเรียนต่อไปนี้ ท่านว่ายิ่งไหว้ยิ่งเฮง ยิ่งทาน ยิ่งเสริมบารมี 9 ผลไม้นะครับที่มีความเชื่อมาเป็นระยะเวลายาวนานก็คือผลไม้ที่สื่อถึงความดี รวมทั้งจะนำมงคลให้กำเนิดแก่ผู้ไหว้ ด้วยเหตุว่าพวกเราทุกคนมีความเชื่อสำหรับการไหว้พระไหว้เพื่อขอพร และก็ไหว้เป็นมงคล ให้กับตนเองนั้น ผลไม้ก็จะเป็นเครื่องสื่อในการไหว้เพื่อให้เป็นมงคล และให้กับตนเองก็คนในครอบครัว อีกทั้งความมุ่งมั่นปรารถนาในด้านของโชคลาภ ความมั่นคง ความก้าวหน้า ทั้งความสุข พี่น้องของเรานะครับ ที่เป็นคนจีนส่วนมากก็จะมีการเลือกนะครับในเรื่องของผลไม้ที่จะนำมาไหว้นะครับ ซึ่งมีอะไรบ้างนั้นไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ ผลไม้ที่จะต้องนำมาไหว้นะครับ ท่านว่าถ้าจะดีที่สุดจะต้องเป็นแก้วมังกร แก้วมังกรนะครับ ตามความเชื่อของคนจีน เชื่อถือว่ามังกรเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว โดยเข้าใจกันว่า เป็นเครื่องหมายที่สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ ทั้งอย่างแก้วมังกรมีเปลือกเป็นสีแดง เป็นสีมงคลนำพาความเฮง ความโชคดีมาให้กับครอบครัว ซินแสได้เสนอแนะว่าควรที่จะเลือกแก้วมังกรที่มีเปลือกสีแดง แล้วก็เนื้อภายในเป็นสีแดงเข้มด้วยก็ยิ่งดี ยิ่งเสริมความเป็นสิริมงคล ให้มีมากมายเท่าสองเท่า แก้วมังกรก็คือผลไม้ที่ ด้วยชื่อเรียกของผลไม้ประเภทนี้ก็น่านับถือครับ ต่อมาส้ม ส้มเปลือกสีส้มหรือสีทองของส้มเป็นสีแห่งความเป็นสิริมงคล เป็นผลไม้ที่คนไทยเชื้อสายจีนคุ้นเคยเป็นอย่างดี เป็นผลไม้หลักในการบูชากราบไหว้เจ้าไหว้พระในเทศกาลวันศาสตร์จีน วันตรุษจีน 3. องุ่นแดง เน้นย้ำว่าควรจะเป็นองุ่นสีแดงเพื่อเอาเคล็ดลับเรื่องสีที่เป็นมงคล เป็นสีที่ความเฮงหรือความมีโชคลาภ การนำองุ่นมาว่าเป็นของไหว้จะก่อให้ผู้ไหว้นะครับ และครอบครัวนั้นมีความรุ่งโรจน์ เติบโตเจริญงอกงาม เพราะเหตุว่าผลไม้ที่ความเจริญงอกงาม องุ่นก็คือผลไม้ที่สื่อความหมายดีในทางภาษาจีน แต้จิ๋ว โดยชาวจีนแต้จิ๋วจะเรียกว่าผู้ท้อ หมายความว่าผู้เจริญงอกงาม แอปเปิลสีแดง แอปเปิลสีแดงเป็นผลไม้ยอดนิยมนะครับที่นิยมซื้อมาเป็นของไหว้ ต้องเน้นสีแดง อย่าใช้สีอื่น สีแดงที่เป็นสีแห่งความมงคลของชาวจีน มีความเชื่อกันว่า ให้ร่างกายมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง จะช่วยปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เป็นผลไม้ที่สื่อความหมายสันติภาพ ครอบครัวสงบสุข 5. สาลี่ สาลี่ให้เน้นสาลี่ทอง เป็นผลไม้มงคล ที่เชื่อกันว่าจะทำให้พบเจอเรื่องดีๆ และมีโชคลาภ มีเงินทองไหลมาเทมาดังสีทอง สาลี่เป็นผลไม้ธาตุเย็น ดับร้อน แก้ร้อนในได้ดี ทานแล้วสดชื่น เป็นผลไม้ที่สำคัญที่ควรมีบนโต๊ะไหว้ 6. ลูกพลับ ลูกพลับเป็นผลไม้ที่มีความหมายมงคลว่าจิตใจเข้มแข็ง หนักแน่นมั่นคง ชีวิตราบรื่นรอดพ้นจากอุปสรรคต่างๆ เป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่ควรมีบนโต๊ะไหว้บูชา 7. ทับทิม ทับทิมเป็นผลไม้มงคล ที่เชื่อกันว่าจะทำให้ครอบครัวรักกันกลมเกลียว อบอุ่น ไม่มีเรื่องขัดแย้งบาดหมาง อีกทั้งสีแดงของทับทิมยังเป็นสีแห่งความร่ำรวย เฮง ความโชคดี 8. ลิ้นจี่ เปลือกสีแดงของลิ้นจี่ ซึ่งหมายถึงความมั่นคง มั่งมีความโชคดี คนจึงนิยมนำมาไหว้เจ้าและไหว้พระ เป็นผลไม้ชั้นสูงในสมัยก่อน หาทานยาก ต้องเป็นระบบคนมีฐานะ หรือเศรษฐีเท่านั้นจึงจะมีโอกาสได้รับประทาน กล้วย กล้วยนะครับ มีคนเชื่อว่ากล้วยจะทำให้มีบริวารที่ดี มีบุตรสืบสกุลต่อไป ครอบครัวเจริญงอกงามมีลูกหลาน เพราะเป็นผลไม้ที่เป็นหวี เป็นเครือเกาะกลุ่มกัน สามารถแตกหน่อออกไปเรื่อยๆ โดยจะเป็นกล้วยหอมก็จะดีที่สุด เป็นพืชแตกหน่อแพร่ขยายพันธุ์ได้ง่าย ทนทาน สื่อถึงความหมายความมั่งมีร่ำรวย ท่านผู้ฟังครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ